เรียบร้อยไงตัวเบลอเลย กดอุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่ง
มาของสองเลยเหรอ
ใช่ครับ
สืบปะเนี่ย
ฮะ
สืบเปล่า ลองรู้นะ
โปกเรียบร้อยครับวิ่ง หมอเจาะเจอพอดีขับรถเข้ามาทุกคน หุย ไม่ได้เจอมาตั้งนานน่ะ เจ๊เค เนี่ยฝ่ามือปิดไม่มิด เรียบร้อยครับวิ่ง กราบสวัสดี FC น้อยร้อยอสูรทุกท่านนะครับผมเมื่อวานฝนตกทุกคน วันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนแนวสักหน่อยนะครับ กลับมา เล่นหนังสติ๊กยิงปลากันอีกครั้งนะครับ ก็รอบนี้เรามาดูกันที่คลองวังใหญ่กันก่อนเนาะชุมชนคลองวังใหญ่ ถ้ามีตัวหรือไม่มีตัวยังไงเราก็ค่อยๆขยับเขยื้อน หาจุดใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็ขี่เลาะอยู่เข้ามาในคลองหลอดเล็กแล้วก็จะประมาณนี้ นี่ วอนอย่างเดียวครับขอให้ได้เจอตัวขอให้ได้คลิปเถอะวันเนี้ยผมไม่ได้คลิปยิงปลามานานมาก เนาะ ขอ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปติดตามชมผลงานกันครับว่าวันนี้จะฟาวหรือเปล่านะโอกาสฟาวนี่ผมว่าสูงสูงมาก แต่ในใจผมก็ยังหวังนะว่า อยากให้มีตัวขึ้นนะเพราะฝนมันตกอะเมื่อวานเนี่ย ฝนมันตกอะโอกาสที่มันจะขึ้นเนี่ยมันสูงตอนช่วงแดดออกหรือช่วงเช้านะครับโอกาสที่จะน็อกก็มี นะครับผม ก็อันนี้ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับตอนนี้ยอดผู้ติดตาม 4,000 คนแล้วนะครับ อันนี้ขอบคุณจากใจเลย ก็ฝากผลงานอย่างนี้ไว้ด้วยนะครับฝากติดตามฝากอะไรไปด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาชมอุปกรณ์กันว่าวันนี้เราจับคู่ ชุดอุปกรณ์ยังไงกันบ้างก็ชุดอุปกรณ์หลักๆวันนี้ที่ใช้นะครับก็จะเป็นง่ามอสูรนะครับผม นี่ก็เป็นง่ามของเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับเราก็จะมาใช้ตัวนี้กัน ตัวนี้จะเป็นง่ามสแตนเลสนะครับเป็นตัวง่ามเล็กสำหรับคนมือเล็กเนี่ยจับถนัดมากนะครับ ส่วนรอกนะครับจะเป็นรอกสไนเปอร์ ตัวสีโครเมียมนะครับตัวนี้ผมใช้มาหลายปีแล้ว สายจะเป็นของจ็อบนะครับ PE ถัก8เบอร์2นะครับผมยืนพื้นด้วยเบอร์2ส่วนดอกสว่านวันนี้ก็ขอเป็นของช่างต้นละกัน เป็นพระเอกวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าลูกดอกช่างต้นจะทำผลงานหรือเปล่าจะมีตัวขึ้นให้ยิงไหมเซตอุปกรณ์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกัน ทุกคน ผมเห็นตัวเบลเลอร์เลย หาเหลี่ยมยิงก่อน เรียบร้อยครับ อันนี้ จะแถเข้าไปข้างในทำไมอ่ะ มาแล้วนัดแรกมาแล้ว เต็มหัว ตัวใหญ่ด้วยทุกคนอู้ โอ้โหไซโลทุกคน เจ็ดแค่ มาได้ไงวะเนี่ยดูดิ โอ้โห หมอเจาะเจอพอดีขับรถเข้ามาทุกคน หูย ไม่ได้เจอมาตั้งนานน่ะ เจ็ดแค่ เนี่ยฝ่ามือปิดไม่มิด หูยกลับไปต้องชั่งแล้วครับ โอ้โหเย็ด สุดยอด สะใจชิบเป่งเลยมาตัวแรกก็เจอเลยนะตัวใหญ่ โอ้โห ยังสุดนะครับ นี่ ชุดหมานเรานะ จะเป็นง่ามอสูรนะครับผมของเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับผมตอนนี้ผมก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะ ก็ถ้าใครสนใจก็บอกผมได้เลยนะครับ ดอกสว่านช่างต้นนะครับอันนี้จะเป็นตัวหนึ่งเงี้ยงนะครับ อันนี้จะเป็นดอก5 มิลดอกกำลังพอดีนะครับถ้าใครสนใจก็ผ่านผมได้นะครับผม สุดยอดนะครับได้เก็บแต้มนี้อย่างใหญ่ถ่ายรูป ไปครับทุกคนหลังจากได้ตัวแรกนะลุยกันต่อ มาลุ้นกันดูครับว่าจะมีตัวขึ้นอีกไหม โอ้ถ้าได้ตัวไซส์เมื่อกี้อีกนะแจ๋วเลยนะเนี่ย ทุกคน มันจะลงหรือเปล่า ลงไปแล้ว พอเห็นลางๆครับ ไม่โดนอะ ลางจัดเลยมันยิงยาก ขอขึ้นตรงนี้หน่อยนะครับ
ได้เลยเลยจ้ะ
เรามาลุ้นตรงนี้ทุกคน นี่จะมีตัวหรือเปล่านะ หาปลานิลแต่ละตัวในช่วงนี้หายากๆเฮ้ยมี ใกล้ๆเริ่มมีขึ้นนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่ แต่ไซส์พอยิงได้ เริ่มขึ้นเริ่มขึ้น แต่ลางนะต้องยิงลึกหน่อยอ่ะ เรียบร้อยครับ มานี่มานี่มานี่ ต้องกดลึกเลยครับถ้าไม่งั้นไม่โดน นะครับไซส์ประมาณ 3-4 นิ้วนะทุกคน ประมาณนี้ นะครับ ก็ดอกสว่านนะครับช่างต้นนะครับผมกับง่ามอสูรนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม เราจะเก็บวางไว้ตรงนี้ก่อน ก็วิธีการใส่ลูกดอกนะครับ มันจะเป็นห่วงรูอยู่แล้วนะเราก็ถ่างมันออก แล้วก็นิ้วสอดไปนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะสอดเข้าไปนะแล้วก็ม้วน ให้มันเป็นห่วงอีกรูหนึ่งแล้วก็สอดเข้าแค่นี้ครับได้ละ กดสปูลให้เรียบร้อยใส่ลูกดอก โอเค นี่ไงตัวเบลอเลย กดโอ้ยโอ้ยวิ่งวิ่ง หลุด แม่งวิ่งย้อนเข้ามาเลยทุกคน น่าจะโดนหมิ่นครับ เสียดาย สายวิ่งปี๊ดเลย นั่งเฝ้าอยู่มันก็มีขึ้นมาให้ยิงอยู่นะถ้าอย่างเงี้ยโอเคเลย อย่างงี้เฝ้าได้ครับ เนี่ยก่อนยิงเราก็ดูซ้ายดูขวาให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าเจอปลาสุ่มสี่สุ่มห้าจะยิง เพราะเราอยู่ตรงช่วงทางเท้านะ เราดูดีๆปุ๊บเราเจอตัวเราค่อยใส่อุ้ยไปละ ไปไรรอมันขึ้นใหม่ รอมันขึ้นใหม่ เหมือนจะมีตัวใหญ่อยู่ข้างล่างหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจเอาตัวนี้แล้วกันเอาตัวนี้แล้วกัน มานี่ ติดแล้ววะ หูเจ็ดแค่นึกว่าจะขาด แต่ปลาหลุดไปเลย หลุดอีกแล้วทุกคน ยิ่งโดนไม่เต็มอ่ะมัน สรุปมันระดับไหนกันแน่วะป่า เออ พอมี ดูซ้ายดูขวาให้ดี โปกเรียบร้อยครับวิ่ง วิ่งครับมานี่ อีกหนึ่งแต้มครับทุกคนโทษนะครับ นะครับ โอ้โหเข้าตาเลยทุกคน อย่างสุดครับตัวนี้ ดอกสว่านช่างต้นนะครับผมบวกคู่กาง่ามอสูร สีแดงนะครับสีแดงแรงฤทธิ์ <laughs> เก็บอีกหนึ่งแต้มเป็น2แล้วตรงนี้ จัดไปจัดไป มาอีกแล้วทุกคน เก็บตัวนั้นเสร็จปุ๊บ ยังไม่ทันเกี่ยวลูกดอกเลย เรียบร้อยครับวิ่ง มานัดต่อนัดเลยมาตัวเล็กๆเนี่ยชอบแม่นครับตัวเล็กแม่นโคตรแม่นตัวใหญ่ยังไม่ค่อยแม่นหรอก สามตัวทุกคนสามตัว วันนี้อะไรมากันมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มันหันหน้าไปแล้วหันข้างไปแล้วไปแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหช้ากับมันไม่ได้อะ ขึ้นแล้วเรียบร้อยครับวิ่งมาต่อเนื่อง บอกแล้วตัวเล็กเนี่ยแม่น จุดเดิมครับ ส่วนหัว เหมือนเดิม นี่ ทุกคนส่วนปากเลยนะส่วนหัวนี่ จัดอีกหนึ่งครับผมดอกสวรรค์ช่างต้นครับกับง่ามมาศูนย์ เป็นง่ามที่ผมไว้ใจนะสำหรับง่ามเล็กๆมือเล็กๆนะครับ จับได้ถนัดมือเลยแหละ แต่ถ้าใครมือใหญ่ ก็ผมแนะนำเป็นง่ามอัคคีนะครับผม จะใหญ่กว่านี้ นะ นี่ครับผลงานตามนี้เลย สามแล้วสามแล้วตรงนี้สามแล้ว ก่อนที่จะเดินไปใส่ลูกดอก เดี๋ยวลูกดอกขึ้นยางให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดินเลาะเดินหาดู
ได้เปล่า
พอได้อยู่ครับ
ต้องมาตอนฝนตกอะไรเยอะ
ครับ
อยู่แถวไหนเนี่ย
อยู่คลองสองครับผม
โอ้ มานี่เลยเหรอ
ครับ
สืบปะเนี่ย
หา
เราเป็นสืบเปล่า ฮะ ลองรู้นะ
เก็บปลาเก็บปลาก่อน เอาตั้งขาตั้งกล้องทั้งปลาเอา <laughs> สีน้ำมันไม่อำนวยอ่ะ ตัวมันเล็กทุกคน เห็นไซส์แล้วตายใจ ไซส์แค่เนี้ยเรียบร้อยครับ ไซส์มันแค่นี้เองอ่ะไซส์มันไม่ใหญ่อ่ะ เห็นไซส์แล้วมันโอ้ตายตาย ไม่อยากจะยิงสักเท่าไหร่เลย อุ้ย ตัวสวยอยู่นี่หว่ามองในน้ำทำไมมันดูตัวเล็กอะ มันหลอกตาเหรอ เนี่ยทุกคน ใส่ได้อย่างนี้ได้เก็บได้ โอ้นึกว่าตัวมันเล็กจัด โอเคครับผมได้อีกหนึ่งแต้มนะ ลูกดอกสว่านช่างต้นเหมือนเดิมครับจับง่ามอสูรจับคู่เลย ได้เก็บ โอ้ยทำไมทำมาก็ได้หลายตัวอยู่ 5-6 ตัวอยู่ทุกคน ใส่ลูกดอกเดี๋ยวเตรียม เลาะไหลไปเหมือนเดิมนะใส่ลูกดอกไปก่อน เรียบร้อย เตรียมความพร้อมทุกคน นะเรียบร้อย กดสปูลให้เรียบร้อยไป เฮ้ยไปเลย ลอยตัวอยู่ใต้ผักเมื่อกี้ ใช่ป่าบอกว่าลองสุ่มเข้าไปไหม มันลางๆเอ้ยใช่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  เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับหงาย มานี่ มานี่ มากว่าจะเจอ โอ้โห ตัวแดงเลยแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อ่ะไซส์กำลังพอดีนะครับ นี่ ไซส์ สวยๆ นะครับผม ก็ลูกดอกสว่านช่างต้นนะครับกับง่ามอสูรเหมือนเดิมนะครับ ชุดหมาน ได้เก็บนะ เก็บเข้าไป ไปไหนแล้ว
อยู่ข้างล่าง
มันจะกลับมาขึ้นหรือเปล่า นี่นะ ข้างหน้านี่เห็นไหม ปื้อ
เหี้ยไม่โดน
ไม่โดนโอ้โหเสียดาย
แดงแป๊ดเลยด้วย
แดงอย่างแดงเลย นโลนนะ ช่วงพักเบรกมาไม่กินข้าวแล้วมาหาผมเลย ลูกดอกฟาดเข้านิ้วไปทีนึงนะของนลูน
ยิงแบบแหยงๆนะ
<laughs> ระแวงเลยนะลูนระแวงแล้วอ่ะ แปลกเว้ยมากันนะลูนปลาไม่ระแวงเว้ย
ไม่พ่อ อยู่ข้างบนไหม
ปะ งงอ่ะตอนผมอยู่คนเดียวปลาแม่งระแวง นะ ผมเห็นตัวแล้ว นิ่งๆไว้ ข้ามหัว ตัวไม่ใหญ่หรอก พอได้ยิงเป็นสีสันในคลิป เดินขึ้นกำแพงที่เดิมแล้วเรา ไม่รู้จะหาตัวยังไงแล้วอ่ะ นรุนเขามองเห็นปลาทำไมเรามองไม่เห็นนะนรุนบอกปลาขึ้นเยอะ เราไม่เจอเลย นี่ไง ตัวเล็กตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับวิ่งครับมานี่มานี่มานี่ มานี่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 อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ หูโดนถากด้วย โคตรหมิ่นเลยทุกคน นี่ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ดอกสว่านช่างต้นนะครับผมกับง่ามอสูรคู่กันอีกแล้วจัดมาอีกหนึ่ง ไปเดินเอาไปเก็บ โอ้โหทางลงกันลำบาก โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงคลองทับช้างล่างแล้วนะครับ คลองที่เราเจอปลานิลเมื่อวานเนาะ เราก็จะมาดักดูแถบนี้นะครับว่ามันจะมีตัวขึ้นหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมเห็นปลานิลล่องมาแล้ว ปลานิลล่องมาแล้ว ล่องมาแล้วครับเรียบร้อยหงาย ล่องมาแล้วครับเรียบร้อยหงาย แม่ล้อฝั่งนู้นเหรอ ผางเลย <laughs> มา นิ่งเลยครับไม่สู้นะ น่าจะโดนจุดนะครับตัวนี้เฮ้ยไม่โดนนะ ไม่โดนจุดนะครับเข้ากลางนะครับ เห็นไหม ตัวไซส์กำลังดีนะครับผม ได้เก็บนะครับ ลูกดอกช่างต้นนะครับหนึ่งเงี้ยงเหมือนเดิม กับง่ามอสูรเมื่อกี้เพิ่งปรับยาใหม่ๆได้ผลเลย สีสวยนะครับดอกนี้ ยอด หมดเวลาแล้วทุกคน นี่ก็เที่ยงกว่าแล้วนะครับจะบ่ายแล้วปลาไม่ขึ้นเลยปลาหายเงียบไปตั้งแต่ตอนประมาณ ตั้งแต่นั้นรูนมาประมาณ 11 โมงประมาณนี้แหละมั้ง10 โมงครึ่งหรือ 11 โมงนี่แหละผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับผม ก็ผลงานก็ได้ตามที่ เห็นในคลิปนะครับ ส่วนตัวใหญ่เราจะมาชั่งให้ดูนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่เนาะ ดูแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ ให้ด้วยนะครับคอมเมนต์ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับผม รอบหน้า จะไปที่ไหนเดี๋ยวมาลุ้นกันดูนะ ผมเสียวเสียวรอบหน้ากลัวมันจะไม่ขึ้นให้ยิงอ่ะเดี๋ยวมันหาคลิปไม่ได้ นะ ไม่เป็นไร เรายัง หากันอีกยาวๆ ไม่ได้ดูวันนี้วันหน้าหรือวันต่อๆไปก็ต้องได้ดูนะครับผมก็กดติดตามไว้แล้วกันนะครับผม โอเควันนี้ก็ขอตัวเข้าบ้านก่อนเนาะพักผ่อนนะครับผมวันนี้ก็ สวัสดีครับ ถึงเวลาที่รอคอยถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้ว เราจะมาชั่งกันดูนะว่าตัวนี้มันหนักเท่าไหร่ ใส่น้ำก่อน ครับ
โลสอง
โล3 1โล3ทุกคน โล3ครับตัวนี้ เบ้งเลย
น้ำไหล
โอ้โห สุดยอด นะเดี๋ยวเราจะมาดูปลารวมกันว่าได้ทั้งหมดกี่ตัว นี่นะทั้งหมดที่เราได้
พรุ่งนี้จ่ายค่าแว่นไปคุณว่าไง
ทั้งหมด9แต้ม แต่ยังพอหาผลงานได้นะครับ